Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. And you, and you, and you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพบกับครูแอปและ Teacher Mye ค่ะ
Hello kids, it's me, Teacher Mai.
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนคำคล้องจองสายรุ้งกันค่ะ เรนโบว์คือสายรุ้งกำลังพุ่งจากท้องฟ้า เจ็ดสีบนนภา โค้งลงมาสู่พื้นดิน ม่วงครามน้ำเงินเขียว นั้นสวยเชียว แสนสดใส เหลืองแสดแดงนั่นไง อยู่ไกลๆสุดสายตา เยี่ยมมากเลยค่ะ
Very good.
เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าในคำคล้องจองมีสีอะไรบ้าง
Violet. Let's spell the word violet. V I O L E T. Violet.
สีม่วง
Next color, indigo. Let's spell the word indigo. I N D I G O. Indigo.
สีครามหรือสีน้ำเงินเข้ม
Next, we have blue. Let's spell the word blue. B L U E, blue.
สีน้ำเงิน
Next is green. Let's spell the word green. G R E E N. Green.
สีเขียว
Next is yellow. Let's spell the word yellow. Y E L L O W, yellow.
สีเหลือง
Next we have orange. Let's spell the word orange. O R A N G E, orange.
สีแสดหรือสีส้ม
Last color, we have red. Let's spell the word red. R E D, red.
สีแดงค่ะ แล้ววันนี้ครูแอปก็มีสายรุ้งมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าสายรุ้งมีทั้งหมดกี่สี ใช่แล้วค่ะ สายรุ้งมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ
Seven.
แต่ครูแอปอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าสีม่วงเนี่ยอยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
In what number is color violet?
ใช่ค่ะ หนึ่ง
Number one.
และสีครามหรือสีน้ำเงินเข้มอยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
In what number is color indigo?
ใช่แล้วค่ะ สอง
Two.
และสีน้ำเงินล่ะคะ อยู่ที่หมายเลขอะไร
In what number is color blue?
เก่งมากค่ะ สาม
Three.
สีเขียวล่ะคะ อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
What number is color green?
ใช่แล้วค่ะ สี่
Four.
สีเหลืองล่ะคะ อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
What number is color yellow?
เก่งมากค่ะ ห้า
Five.
สีแสดหรือสีส้มล่ะคะ อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
In what number is color orange?
หกค่ะ
Six.
และสีแดงล่ะคะเด็กๆ อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ
In what number is color red?
เก่งมากค่ะ เจ็ด
Seven.
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
Very good.
สีมีมากมายเลยนะคะเด็กๆ และเด็กๆทราบไหมคะ ว่าประโยชน์ของสีคืออะไร สีช่วยกระตุ้นพัฒนาการของเด็กๆรอบด้านเลยค่ะ เช่น ช่วยให้เด็กๆเข้าใจโลกและสิ่งที่อยู่รอบตัว ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยกระตุ้นระบบประสาทสัมผัสทั้งห้า แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานในการที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ความเหมือนและความแตกต่างค่ะ แล้วก็ยังมีผลต่อการพัฒนาภาษานะคะ เมื่อเด็กๆได้เห็นสีหรือว่าได้ยินคำศัพท์ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์ของสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูแอปและ Teacher Mye ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ
Bye-bye.